สวัสดีค่ะ พลังงานทดแทนอย่างพลังงานลมนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่กังหันลมที่เราเคยเห็นทั่วไปเท่านั้น ในวันนี้ขอพาไปพบกับอีกหนึ่งรูปแบบของการผลิตพลังงานลม นั่นก็คือ กังหันลมผลิตไฟฟ้าแบบอากาศอัด จะมีลักษณะการทำงานอย่างไรไปชมกันค่ะ
ตัวที่ท่านเห็นหมุนอยู่นี้นะครับ เมื่อเราได้พลังงานลมผลิตตัวของอากาศอัดมาเก็บไว้ในถังนะครับ แรงดันของอากาศที่อัดไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเอามาฉีดเข้าตัวของ turbine ตัวนี้นะครับ เมื่อ turbine ชนิดนี้นะครับโดนตัวของแรงดันอากาศเนี่ยอัด แล้วหมุนเนี่ยก็จะผลิตไฟฟ้า ซึ่งจะต่อกับเครื่องกำเนิดก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเรียกว่า generator เมื่อใบของกังหันหมุนนะครับ ไฟฟ้าที่ออกมาจากเครื่องกำเนิดนี้เลยครับ จำนวนมหาศาลมากนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยประโยชน์ที่ดีที่สุดก็คือลดการใช้แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวของถังอากาศที่อัดเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ และก็มีการสูญเสียน้อยกว่าการที่สูญเสียโดยการซื้อแบตเตอรี่มาใช้ ซึ่งท่านจะเห็นว่าตัวของ Air Compressor Turbine เนี่ยมันจะมีซี่ของตัวของใบกังหันนะครับอยู่จำนวนมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าทุกรอบของการหมุนนะครับ ตัวของใบของมันเนี่ยจะต้องไปรับแรงดันและความเร็วของอากาศที่โดนอัดมานะครับ เพื่อส่งถ่ายตัวของกำลังเนี่ยเข้าสู่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วตัวของไฟฟ้าที่ผลิตได้ก็เอาไปใช้งาน หรือจะเอาไปทำการเดินระบบต่างๆ ของการใช้งานในบ้านเรือนนะครับ หรืองานอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ลมอัดอยู่แล้วนะครับ ประโยชน์ก็จะลดการใช้จ่ายของแบตเตอรี่นะครับ อันที่ 2 ประโยชน์หลักก็คือเป็นพลังงานที่สะอาดไม่มีวันหมดนะครับ เพราะตัวของลมเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาอัดอากาศเสริมไว้ตลอดเวลาครับผม
ในครั้งหน้า โลกสดสวยพลังงานสดใสยังมีเรื่องราวของพลังงานสะอาดที่น่าสนใจรออยู่ อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ใครทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงามทั่วประเทศ เป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน 20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท.